ทำไมทักษิณถึงยังไม่หมดฤทธิ์แล้วใครเป็นปุ๋ยที่หล่อเลี้ยง สิ่งที่นายสุเทพเทือกสุบรรณที่ออกมาขับเคลื่อนพรรครวมพลังประชาชาติไทยในการเลือกตั้งครั้งนี้บอกว่า การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกระหว่างเอาทักษิณกับไม่เอาทักษิณนั้น ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่เกินเลย และไม่ใช่เรื่องที่ก้าวข้าวทักษิณไม่พ้น นี่เป็นเรื่องไม่กี่เรื่องที่ผมมีความคิดสอดคล้องกับนายสุเทพ เพราะถ้าใครบอกว่าทักษิณหมดบทบาทไป จากการเมืองไทยแล้ว ไม่มีอิทธิพลแล้ว เสื่อมมนต์ขลังแล้ว ทักษิณไม่จ่ายท่อน้ำเลี้ยงทำให้พรรคของทักษิณออกแรงแล้ว ผมคิดว่าเป็นการเมืองทักษิณแบบต่ำจนเกินไป ตอนที่ขับไล่ทักษิณไปแล้ว และชัดเจนว่า ทักษิณยังมีบทบาทอยู่เบื้องหลังพรรคของเขา และใช้นอมินีออกมาเล่นการเมืองแทน ตอนนั้นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้ออกมาเคลื่อนไหว ขับไล่หลังพบว่า มีการใช้อำนาจจนเกินขอบเขตของรัฐบาลหุ่นเชิด จนนำมาสู่การยึดทำเนียบรัฐบาล และไปชุมนุมที่ถนนหน้าสนามบินสุวรรณภูมิ กลายมาเป็นคดีความหลายคดี และบางคดีตัดสินจำคุกแกนนำพันธมิตร อยู่ในขณะนี้ แม้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำพิพากษาว่า รัฐบาลที่แกนนำพันธมิตรชุมนุมขับไล่นั้น ได้อำนาจมาโดยมิชอบ ถ้าจำกันได้ในตอนนั้น ก็มีเสียงตำหนิพันธมิตรมากมายว่า หยุดได้แล้ว เพราะทักษิณไม่มีฤทธิ์เดชแล้วจบแล้ว เอาผีทักษิณมาหลอกทำไม แต่สุดท้ายก็เป็นที่ประจักษ์ว่า ทักษิณยังไม่ตาย และเรื่องยังไม่จบ ยังมีฤทธิ์เดชมาจนถึงวันนี้ ที่น่ากลัวก็คือ ทักษิณเป็นๆนี่แหละ ไม่ใช่ผีทักษิณที่ไหน ทักษิณไปที่ไหนมาไหน ได้ทั่วโลก ทุกประเทศเปิดประตูรับ แม้กระทั่ง เมื่อน้องสาว นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรหนีคดีจำนำข้าว ออกนอกประเทศ ก็มีสถานะในต่างประเทศ ไม่ต่างจากกับทักษิณ เพราะได้รับการยอมรับจากต่างชาติ ไม่ต่างกัน ไม่มีใครแยแสประเทศไทย แม้จะเป็นมิตรประเทศที่มีความสัมพันธ์กันดี หรือแม้แต่ในอาเซียนที่เป็นประชาคมเดียวกัน ดังนั้นแม้คนไทยจำนวนหนึ่งจะชิงชังทักษิณและรู้ว่าทักษิณมีความชั่วร้ายอย่างไร มีผลประโยชน์ทับซ้อนในระหว่างมีอำนาจอย่างไร และทุจริตเชิงนโยบายเพื่อทำตัวเองร่ำรวยขึ้นอย่างไร แต่มีคนจำนวนมากที่ไม่สนใจว่าสิ่งที่ทักษิณถูกกล่าวหานั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ คนจำนวนหนึ่งเชื่อว่าถูกกลั่นแกล้งใส่ร้าย คนจำนวนหนึ่งเชื่อว่าพรรคการเมืองไหนก็โกงเหมือนกัน แต่ทักษิณโกงแล้วชาวบ้านได้ประโยชน์ด้วย กระทั่งเชื่อว่าทักษิณไม่ผิด ความเชื่อของชาวบ้านแบบนี้นี่เอง ที่ทำให้ทักษิณยังครองใจคนหมู่มาก แม้จะเลือกตั้งกี่ครั้ง และสรรหาวิธีการอย่างไร พรรคของทักษิณก็ยังชนะคนกรุงเทพมหานคร คนในเมืองคนชั้นกลาง แม้จะมีเสียงดังมากในโซเชียล ในทางสังคม แต่พอลงคะแนนแล้ว ก็แพ้มือในหีบ เลือกตั้งของคนที่ชอบทักษิณ รัฐบาลเองก็ปล่อยให้ทักษิณย่ำยีกระบวนการยุติธรรมไปทั่วโลก ว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกกลั่นแกล้ง สอดรับกับความเชื่อของพลเมืองฝ่ายตัวเอง และโลกก็เชื่ออย่างนั้นจึงไปไหนมาไหนได้ โดยไม่สนใจรัฐบาลไทย มีคำถามว่าถ้าอยากจะชนะทักษิณทำไมไม่ให้คนที่ทักษิณครองใจเห็นว่าสิ่งที่ทักษิณทำนั้นผิดอย่างไร ทักษิณถูกกลั่นแกล้งใส่ร้ายจริงหรือ คนชั้นสูงโกรธและอิจฉาทักษิณที่ครองใจชนชั้นล่างได้จริงหรือ เพราะถ้าคุณเปลี่ยนทัศนคติของคนรักทักษิณไม่ได้ เลือกตั้งกี่ครั้ง ทักษิณก็ยังชนะอยู่ดี แต่คำตอบคือ รัฐบาลที่บอกว่าตัวเองเป็นฝั่งตรงข้ามของทักษิณก็ไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้เลย ตอนคณะรัฐประหารเข้ามาเพื่อดับวิกฤตของบ้านเมือง ก็พยายามอ้างเหตุกลางๆว่าคนสองฝ่ายทะเลาะกัน เพื่อไม่ให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดถูกมองว่าเป็นตัวปัญหา ขณะเดียวกันพยายามจะเอาใจใส่ทั้งสองฝ่ายไปด้วย เข้ามาก็ปิดทีวีทั้งสองฝ่าย ห้ามพูดห้ามออกอากาศ กว่าจะเข้าใจว่าระบอบทักษิณเขาไม่ให้เป็นพวกด้วย ไม่ยอมแพ้ก็ช้าไปแล้ว พอเตรียมตัวจะเลือกตั้งและมาลงการเมือง ต่อก็รู้ว่า การต่อสู้ด้วยหนึ่งคนหนึ่งเสียงนั้น มันยากที่จะต่อกับทักษิณจนต้องเขียนกติกาว่าพิลึกพิลั่นให้ฝ่ายทักษิณเอามาติดฉินโจมตีว่าเป็นกติกาที่ไม่เป็นธรรม ถามว่าจริงไหม ก็จริงนั่นแหละ ลองคิดดูสิว่า การเลือกตั้งมี 350 เขตเลือกตั้ง ต่อให้พรรคหนึ่งชนะ เลือกตั้งมันเสียทุกเขต เลยคนเลือกกันไปทั่วประเทศ ได้สส350 คน ก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ พยายามที่จะไม่แตะฝั่งทักษิณในช่วงแรก ยังผลักฝ่ายตรงข้ามกับทักษิณที่ควรจะเป็นมิตร ให้เป็นศัตรูด้วย วิธีของคนถืออำนาจ แล้ววันนี้ก็รู้แล้วว่า การได้อำนาจมาตามวิธีทาง ปกตินั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แม้จะมีกติกาที่ดีไซน์มา เพื่อฝ่ายตัวเองแค่ไหนก็ตาม วันนี้เราจึงเชื่อว่า แม้ฝั่งของรัฐบาลปัจจุบัน จะได้กลับมาเป็นรัฐบาลต่อหลังเลือกตั้งแน่ ยังไง เสียพลเอกประยุทธ์หรือลุงตู่ก็ต้องกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อแน่ ถ้าไม่สะดุด เรื่องคุณสมบัติที่กำลังเป็นเรื่องร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในตอนนี้ และจากการที่ไม่สามารถเปลี่ยนทัศนคติของมวลชน ฝั่งทักษิณที่มีมากกว่าในเชิงปริมาณได้ ทุกอย่างก็กลายเป็นเรื่องยาก ถ้าจะทำให้ได้เสียงข้างมาก เพื่อเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ และเมื่อจะแย่งชิงคะแนนเสียงจากฝั่งทักษิณในช่วงระยะเวลาไม่กี่วันมานี้ มันก็เกือบจะสายไปแล้ว ผมเห็นฝั่งที่เชียร์ลุงตู่มั่นใจว่าพรรคพลังประชารัฐ จะสามารถได้ที่นั่งเป็นร้อยที่นั่ง และสามารถรวบรวมเสียงข้างมากในสภาได้ แต่ส่วนตัวผมยังเชื่อว่า แม้ฝั่งพรรคพลังประชารัฐจะตั้งรัฐบาลด้วยเสียงสสบวกกับสวได้ แต่ฝั่งเพื่อไทยมีโอกาสมากกว่า ที่จะได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทน ซึ่งจะเป็นการเริ่มต้นปฐมบทของความยุ่งยากและวุ่นวายภาคใหม่ของการเมืองไทย หัวใจของระบอบทักษิณนั้นคือ การกำหัวใจของคนส่วนมากในประเทศเอาไว้ คนชั้นกลาง คนในเมืองจำนวนหนึ่งก็ด่าว่า คนโง่เท่านั้นที่เลือกทักษิณ เลือกคนโกง แต่ก็ไม่สามารถทำให้พวกเขาเปลี่ยนใจ แม้จะเอาอำนาจรัฐไป กดไว้ในเวลานี้ แต่จะทำอะไรพวกเขาในคูหาเลือกตั้งได้ การครองอำนาจที่ผ่านมาแบบเบ็ดเสร็จและกวาดความวุ่นวายไว้ใต้พรมได้ในชั่วขณะ แล้วเข้าใจว่าลุงตู่ทำบ้านเมืองให้สงบนั้น กลับไม่ได้ใช้เวลานี้ทำความเข้าใจกับประชาชน มิหนำซ้ำพยายามทำทุกอย่างด้วยวิธีการแบบเดียวกับที่ทักษิณทำด้วยนโยบายประชานิยม จนเวลาจะไป พูดว่าสิ่งที่ทักษิณทำนั้นมันผิด ไม่ถูกต้องก็ไม่ได้ นอกจากนั้น ยังมีประชาชนจำนวนมาก จำนวนหนึ่งที่เป็นแนวร่วมของทักษิณมุมกลับ และมีเป้าหมายที่ซ่อนเร้น ความคิดของคนเหล่านี้มีอิทธิพล เพราะมันไปสอดรับกับความเชื่อของโลกที่เชื่อว่าทักษิณไม่ผิดและเป็นฝ่ายประชาธิปไตย บางคนยอมเป็นแนวร่วมกับทักษิณเพราะเชื่อว่าบารมีของทักษิณกำลังสั่นคลอนสถาบันของชาติที่พวกเขาชิงชัง ต้องการยืมมือของทักษิณ บางคนไม่ชอบวิธีการขับไล่ทักษิณ พวกนี้เป็นพวกบูชาหีบเลือกตั้ง และเข้าใจว่าประชาธิปไตยคือการเลือกตั้ง ถ้าทักษิณไม่ดี ก็ต้องปล่อยให้อยู่ในอำนาจ ถ้าไม่ดีประชาชนก็ไม่เลือกมาอีก พวกนี้น่าจะเป็นพวกที่เข้าใจว่า มติของเสียงข้างมาก สามารถตัดสินดีเลวได้ด้วย ถ้าคนข้างมากขอมติไปปล้น ก็คงจะเป็นประชาธิปไตยด้วย พวกนี้เป็นพวกเกลียดทหารที่เข้ามายึดอำนาจ เพราะทำลายประชาธิปไตยที่ยึดติดกับการเลือกตั้งของพวกเขา พวกนี้คิดเพียงว่าเมื่อได้อำนาจมาจากการเลือกตั้งแล้วจะใช้อำนาจอย่างไร ความรับผิดชอบธรรมอยู่ที่ที่มาของการได้อำนาจอย่างเดียว ไม่สนใจการใช้อำนาจและผลลัพธ์ที่ได้จากอำนาจ หลังจากนั้นเมื่อคนกลุ่มหนึ่งทนไม่ได้กับการใช้อำนาจของทักษิณจนเกิดการรัฐประหารและถูกกล่าวหาว่า กวักมือทหารออกมายึดอำนาจ แต่ไม่สนใจในรายทางว่า ในระหว่างประชาชนใช้สิทธิชุมนุม มีคนเอาอาวุธสงครามมายิง เอาระเบิดมาขว้าง พวกนี้ซึ่งชอบอ้างหลักเสรีภาพ สิทธิมนุษยชน มนุษย์เท่าเทียมกัน ก็ไม่เคยเรียกร้องให้รัฐออกมาดำเนินคดี ตอนที่สมศักดิ์ เจียมธีรสกุลยังมีสติดีไม่ล้มป่วยนั้น เขาเคยบอกเองว่า คนที่กวักมือเรียกให้ทหารออกมาก็คือพวกใช้อาวุธความรุนแรงทำร้ายผู้ชุมนุมฝั่งตรงข้ามนั่นแหละ ลองไปค้นดู Google ดูนะครับว่าสมศักดิ์พูดจริงไหม แน่นอนว่าทหารไม่ควรเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมือง ควรทำหน้าที่ของทหารที่มีบทบาทของตัวเองที่ชัดเจนอยู่แล้ว แต่พูดกันตามความจริงว่า เมื่อประเทศกำลังกลายเป็นรัฐล้มเหลว ไม่มีขื่อมีแป ใครจะเอาอาวุธสงครามมายิงกันกลางเมืองอย่างไรก็ได้ รัฐบาลไม่ทำงาน ตำรวจหลีตา ถ้าปล่อยให้ประเทศเป็นไปอย่างนี้ ก็ควรจะเป็นทหารเหมือนกัน ส่วนตัวผมจึงแยกแยะบทบาทของทหารในเรื่องนี้ ออกจากความพยายามสืบทอดอำนาจ ผมเองก็ไม่เห็นด้วย และไม่รับร่างรัฐธรรมนูญที่เห็นว่าเขาเขียนเพื่อให้กติกาการเลือกตั้งบิดเบี้ยว และบางฝ่ายได้เปรียบเพราะมองว่าจะนำประเทศกลับไปสู่ความขัดแย้ง และถ้ากติกาเท่าเทียมกัน ผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะลงสนามเลือกตั้งด้วยภาพที่สง่างามกว่านี้ ผมจึงไม่โทษทหารที่ออกมารัฐประหาร ถ้าจะโทษก็โทษที่เข้ามาแล้ว ไม่พยายามที่จะลบเงื่อนไขของความขัดแย้งออกไป และนำประเทศไปสู่การปฏิรูป แต่อยากจะอยู่ในอำนาจต่อไป ด้วยกติกาที่เขียนขึ้นมาเอง 5 ปีนี้แม้บ้านเมืองของเราจะสงบ ไม่มีการชุมนุม จนกองเชียร์เอามาเป็นจุดขายเชียร์ลุงตู่บนเวทีเลือกตั้งตอนนี้ แต่เราไม่คิดกันเลย หรือว่ามันสงบเพราะอะไร เพราะความขัดแย้งมันได้คลี่คลายไปแล้วหรือ บางครั้งก็ต้องทบทวนเหมือนกันนะว่าทำไมการได้อำนาจมาในระยะเวลา 4-5 ปีมานี้ มันถึงทำลายโครงสร้างของระบอบทักษิณลงไม่ได้ และกลายเป็นปุ๋ยหล่อเลี้ยงระบอบทักษิณเสียเอง บ้านเมืองตอนนี้สงบแล้ว หลังจากนี้จะสงบไหม